สุขสันต์วันเกิดครับแม่
ขอบใจจ้ะลูก
อ้าวของขวัญวันเกิดครับรับไว้ก่อนแม่นี่ อันนี้เป็นเงินก้อนที่ผมอยากจะให้แม่นะครับเป็นของขวัญวันเกิด
โอ๊ย
อันนี้ดอกไม้
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่มีเงินพอใช้อยู่ลูกเก็บไปใช้เถอะ
โอ้ยไม่ต้องแม่ผมตั้งใจให้อยู่แล้วรับไว้
แม่คะ แล้วนี่เงินที่หนูเก็บเพื่อวันนี้เลยค่ะ หนูเอาให้แม่นะ แล้วก็ของบำรุงด้วยค่ะแม่
ไอ ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่มีเงินไอเก็บไว้ใช้เองเถอะลูกอะ
ไม่เอาค่ะแม่ วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญของแม่หนึ่งปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยเห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดค่ะ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ ขอให้แม่มีความสุขแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ นี่เป็นเงินที่หนูตั้งใจเอามาให้แม่เลยนะ แม่เก็บไว้เถอะค่ะ
ขอบใจนะ งั้นไปรอแม่ที่บ้านก่อนนะลูกนะ
ได้แม่
ได้ค่ะ
กินข้าวด้วยกันนะ ไป โอ้ย นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ย โทรหาแม่ดิไอ้
อืม ฮัลโหลแม่ เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะมัวแต่ทำนาอยู่นั่นแหละ กับข้าวเย็นหมดแล้วนะ
จ้าลูกรอก่อนนะรอแม่ก่อนนะลูกนะ
ยังไม่มาเหรอ
แม่บอกให้รอดิ
โอ้ ฉันว่านะ แม่มันต้องรอพี่นี้กลับมาแน่เลยอะ
โอ๊ย แม่ก็รอมันกลับมาแบบนี้ทุกปีนั่นแหละ
โอ๊ยฉันไม่เข้าใจเลย แม่จะรออะไรนักหนากับอีลูกที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ย รอไปก็ไร้ประโยชน์ วันๆไม่เห็นทำประโยชน์อะไรได้เลย ฉันรอจนหิวจะตายอยู่แล้ว
เออ จริงด้วย หนูเนี่ยได้ข่าวว่าบริษัทมันอะล้มละลายไปแล้วนะ อีกอย่างเนี่ยก็คงไม่กล้ากลับมาแล้วแหละ หนูว่านะอาจจะไปเป็นขอทานอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้
ก็สมควรแล้ว พวกเราเตือนมันตั้งกี่ครั้งแล้วมันเคยฟังไหมล่ะ มันล้มละลายเนี่ยทุกอย่างมันพังมันไปขอทานน่ะก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมมันแล้วกันนะ
ก็จริง คนแบบนี้เนี่ย ไม่ได้น่าสงสารเลยสักนิด
นิกเอ้ย ปีนี้จะกลับมาเยี่ยมแม่หรือเปล่าลูก แม่รู้ว่าลูกลำบาก แต่แม่ก็ยังอยากให้ลูกกลับมานะ
นี่แม่ยังรอเราอยู่เหรอเนี่ย
เป็นไงบ้างวะ อ่ะแม่กินอันนี้นะ กินเยอะๆเลยนะผมซื้อ แม่ แม่จะไปรอมันทำไมอะแม่ รอไปก็เสียเวลา
ใช่แม่ อย่าทำให้เสียบรรยากาศได้ไหม
แม่ไม่ต้องไปรอมันหรอกบริษัทไอพี่นิกเนี่ยมันล้มละลายไปแล้วรอไปก็เปล่าประโยชน์
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
นิก กลับมาแล้วเหรอลูกแม่รอกินข้าวอยู่พอดีเลยกินข้าวด้วยกันก่อนลูกแล้วเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งดิ ดูสภาพตัวเองนี่เนี่ย โสกโปรกก็โสกโปรกเหม็นก็เหม็นอีกมันจะมานั่งอีก ยืนอย่างนั้นน่ะ
พี่นิก ไหนบอกว่าไปอยู่ในเมืองแล้วจะเป็นเจ้าคนนายคนจะมีเงินทองเยอะแยะไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่กลับมาบ้านสภาพเนี้ย
ใช่ ดูสภาพตัวเองสิ น่าสมเพชจริง
นี่ถ้าพี่เชื่อแม่แล้วไปทำงานที่โรงงานที่แม่บอกนะป่านนี้เนี่ยมีกินมีใช้ไม่ต้องมาอดอยากเลยดูเสื้อผ้าดิเสื้อผ้าดีๆยังไม่มีใส่เลย
ไม่ต้องไปฟังหรอกลูก นั่งกินข้าวก่อนมา
แม่ครับ ผมว่าผมกลับดีกว่าครับ ที่นี่คงไม่มีใครอยากต้อนรับผม
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนพวกฉันยังพูดไม่จบเลย
นี่ ผมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ พี่ไม่กลับบ้านมาตั้งหลายปีเนี่ย นึกว่าจะมาในสภาพที่รวย โอ้โห นี่มาในสภาพที่จนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮะ
ใช่วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดแม่ด้วยรู้หรือเปล่าว่าพวกฉันเนี่ยให้เงินแม่คนละเท่าไหร่แล้วดูพี่สิ เอาอะไรมาให้แม่บ้าง มีแต่ไอ้ ถุงเน่าๆสายลุงเนี่ยนะ น่าสมเพชว่ะ
วันเกิดแม่ทุกทีอะนะ เราก็ต้องมานั่งรอพี่ รอแล้วรออีก สุดท้ายแล้วได้แหละ ได้ขอทานกลับบ้านเนี่ยนะ
หุบปากกันได้แล้ว นี่ นี่เขาเป็นพี่ของพวกแกนะ เป็นพี่น้องกัน ยังไงความสัมพันธ์ของพี่น้องอ่ะมันก็ไม่มีวันที่จะขาดไปได้ ถึงนี้เขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่แม่ก็รักเขา เหมือนลูกแท้ๆไม่ต่างอะไรกับพวกแกเลยทำไมพวกแกพูดกับพี่ชายของแกแบบนี้ฮะ พวกแกจำไม่ได้แล้วเหรอว่าตอนเด็กๆอ่ะใครที่เป็นคนดูแลพวกแก ซักเสื้อซักผ้าให้สะอาดให้พวกแกได้มีเสื้อผ้าดีๆใส่ แล้วพวกแกจำไม่ได้เหรอตอนที่พวกแกเรียนหนังสือจนเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะ ใครกันที่ส่งเสียเลี้ยงดูพวกแกถ้าไม่ใช่พี่นิกของแกพี่ชายแกที่ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้พวกแกทำไมแกทำกับพี่เขาแบบนี้ฮะถึงนิกเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่เขาทำหน้าที่ได้ดีกว่าลูกแท้ๆของแม่ซะอีก
แม่ครับ ขอบคุณนะครับแม่ ถึงแม่จะเก็บผมมาเลี้ยง แต่แม่ก็เลี้ยงผมเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่ง ขอบคุณจริงๆนะครับแม่ ที่แม่ไม่รังเกียจผมเลย ผมจำได้ดีเลยนะครับ ตอนที่ผมยังเด็ก เพื่อนๆพากันรังแกผม ล้อผมว่าผมเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ก็มีแม่นี่แหละครับ ที่ปกป้องผมมาตลอด แม่บอกกับทุกคน ว่าผมคือลูกแท้ๆของแม่คนหนึ่ง ผมจำคำนั้นได้ดีเลยนะครับ แล้วแม่ก็ยังบอกผมอีกว่า การมีครอบครัว การมีพี่มีน้อง พวกเราต้องช่วยเหลือกัน แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะฮะ แต่ว่าพี่จนนี่ไง นี่กลับมาเนี่ยต้องการอะไรเหรอ กลับบ้านมาอยากอยู่ฟรีกินฟรีอย่างเงี้ยนะ
พอเถอะพี่วิน เดี๋ยวแม่ก็ว่าเราอีกหรอก
รู้ละ เพราะว่าไปทำงานในเมืองมันไม่รุ่งใช่ไหมเลยต้องกลับบ้านมา นี่คิดว่าจะหยิบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปดิ
ไอ้ ตราบใดที่แม่ยังอยู่บ้านหลังนี้ บ้านนี้ก็เป็นบ้านของพี่นิกเหมือนกัน นิกลูกจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้นะ
ผมไม่อนุญาต
หนูก็ไม่อนุญาต
หนูก็ไม่อนุญาตค่ะ
ท่านประธานครับ นี่คือเงินสดที่ท่านประธานให้ผมเตรียมไว้ครับ
ขอบใจมากนะ นายกลับไปทำงานเถอะ
ครับ
แม่ครับ ในนี้มีเงินอยู่ห้าล้านบาท เป็นเงินที่ผมตั้งใจเก็บให้แม่มาตลอดหลายปี ผมอยากให้แม่อยู่สุขสบายนะครับ แล้วก็ ผมซื้อบ้านให้แม่ด้วยนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เลย อยู่ในตัวเมือง แม่รับไว้นะ
นิก เงินเยอะขนาดนี้มันมันมากไปแล้วลูกนะ
ไม่มากไปหรอกครับแม่ ถ้าเทียบกับสิ่งที่แม่มอบให้ผมนะ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ล้มละลายหรอกนะ แต่ผมยอมรับนะครับ ว่าที่ผ่านมาบริษัทผมแย่จริงๆ แต่ผมก็ผ่านมันมาได้แล้ว แล้วตอนนี้บริษัทของผม ก็กำลังเติบโตครับ
จ้ะลูก แม่รู้อยู่แล้วล่ะว่าลูกแม่ต้องทำได้
ชิว แล้วแกไปเอาข่าวมาจากไหนฮะว่าพี่นิกมันล้มละลายอะมั่วมากเลย
ก็เพื่อนหนูบอกมาแบบนี้พี่
นี่ พี่เป็นเจ้าของบริษัทเหรอ <laughs> เมื่อกี้แค่ล้อเล่นนะพี่
<laughs> พี่ก็รู้ใช่ไหมว่า พวกเราก็ชอบพูดล้อเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วว่าตอนนี้พี่เป็นคนใหญ่คนโตมีเงินแล้วก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยสิเนอะ
ใช่พี่ บ้านพี่ก็ตั้งหลังใหญ่อ่ะ พี่ก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยสิ ว่าแต่ทำไมพี่ยังแต่งตัวจนๆโทรมๆอย่างนี้อีกล่ะ
ถ้าวันนี้พี่ไม่แต่งตัวจนจนโทรมแบบเนี้ย พี่จะรู้เหรอ ว่าพวกแกคิดกับพี่ยังไง แต่ตอนนี้พี่รู้แล้ว ว่าพวกแกจะยอมรับพี่ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อรู้ว่าพี่รวย พวกแกจำไว้เลยนะ พวกแกจะไม่ได้อะไรจากพี่สักอย่าง ถ้าพวกแกอยากได้อะไร พวกแกต้องหาเอาเอง พี่ไม่มีให้แก
พี่นิกพี่จำได้หรือเปล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่รักฉันที่สุดเลยนะ แล้วสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้มันก็แค่เรื่องล้อเล่นเองอะไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลย
ไอ้ นี่แกยังจำได้อยู่เหรอ ว่าตอนเด็กๆพี่รักแกที่สุด แล้วสิ่งที่แกพูดกับพี่เมื่อกี้นี้ล่ะ แกลืมไปแล้ว พี่จะบอกพวกแกให้รู้ไว้นะ ว่าคนจน ไม่ใช่คนที่ไร้ค่าหรอก แล้วคนรวยอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป
ใช่ นิกพูดถูก พวกแกทำตัวแบบนี้แม่ผิดหวังมากเลยนะ
แม่ครับ แม่ไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกันนะครับ ผมอยากให้แม่อยู่อย่างสุขสบาย แม่เลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เล็กจนโต แม่คงลำบากมากเลยอะ และถ้าพวกน้องๆอยากเข้าไปเยี่ยมแม่ ก็ได้นะครับ ผมไม่ติดใจอะไร
นิก แต่ว่าถ้าแม่ไปอยู่ในเมืองคนเดียวอ่ะ แม่กลัวว่า มันมันมันจะไม่ชินนะสิ
แล้วก็พาพวกเราไปอยู่ด้วยไงพี่
ฝันไปเถอะ แม่ครับ แม่ลำบากมามากแล้วอ่ะ ผมอยากให้แม่อยู่สุขสบายบ้างนะครับ ผมจะเป็นคนดูแลแม่เองตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอ่ะแม่ไปอยู่กับผมนะ แล้ววันนี้วันเกิดแม่ผมจะพาแม่ไปทานข้าวในเมืองนะครับผมจองร้านอาหารไว้ให้แล้ว
จ้ะ
พี่นิก แล้วพวกเราล่ะ
ไว้วันหลังแล้วกัน นี่พวกแกจำไว้เลยนะ ว่าเวลาที่เรามีเงินเนี่ยอย่าได้ไล่เที่ยวไปดูถูกใครเขาล่ะ เพราะว่าคนที่น่ารังเกียจที่สุดเนี่ย คือคนที่มีหัวใจที่สกปรก
คนเราอ่ะ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะปฏิบัติกับพี่น้อง แล้วก็คนในครอบครัวได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเห็นคุณค่า ไม่รู้จักทำดีต่อกันตั้งแต่อยู่ในบ้านนะ พวกแกก็อย่าหวังเลย ว่าคนข้างนอกเขาจะมองเห็นคุณค่า หรือว่าเขาอยากจะทำดีกับพวกแก แม่พูดแค่เนี้ย หวังว่าพวกแกทุกคนจะกลับไปคิดทบทวน แล้วก็ปรับปรุงตัวสมัยนะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่นิก แม่
อ่า
พี่นิก พี่
แกมั่วชิว
ก็มันพูดมาแบบนี้จริงๆอะพี่
เฮ้ย